ก็ตกไป
ดาวาอีอา วา นาอีนาโอเออีอีอา ดีอาอมตจออมานาอโออี นำยีแด อัง นาเอือ
เขียน
เรือ
ตอบคำถาม
ดำนางาม
เรื่อง
เรือ
ความสัมพันธ์
วะดำนา
ระหว่าง
นาวา
หน่วยเวลา
เรือเรือนา
หน่วย
เงิน
เวลา
เรือนา
ความ
วาม
สัมพันธ์
ดำนา
ระหว่าง
นาวา
หน่วย
ตัว
เวลา
เรือนา
มาตรา
นาลา
เวลา
เรือนา
หกสิบนาที
โอดนาดี
เป็น
เป็น
หนึ่งชั่วโมง
นานาบู
หนึ่ง
เน
ชั่วโมง
เงโง
ยี่สิบสี่
ยีปี
ชั่วโมง
ดงบู
เป็น
เย
หนึ่งวัน
นวา
เจ็ดวัน
เดวา
เป็น
เป็น
หนึ่งสัปดาห์
เงินดนา
สามสิบวัน
ดาดิวา
เป็น
เดิน
หนึ่งเดือน
เดินเนื้อ
สิบสองเดือน
ดำดอเนื้อ
เป็น
เย
หนึ่งปี
เดือบี
สามร้อยหกสิบห้า
ดำรอโอดำอา
วัน
วาน
เป็น
เบน
หนึ่งปี
เนดี
จำนวน
ดำเนื้อ
วัน
วา
ใน
นา
หนึ่งเดือน
เดือเนื้อ
และ
เน
จำนวน
นำเนื้อ
วัน
วาน
ใน
นา
หนึ่งปี
เนดี
ตาม
ดาม
ตาราง
นานา
มาตรา
นานา
เวลา
เนนา
กำหนด
น้ำโล
โดย
โด
ประมาณ
นานา
จง
โบ
เปรียบเทียบ
ดำเดือ
เปรียบ
เดือ
เทียบ
เดือ
เวลา
เงนา
เว
เก
ลา
ดา
โดย
โล
ใช้คำว่า
นา นาวา
ใช้
ดา
คำ
นำ
ว่า
วา
มากกว่า
มาวา
หรือ
เรือ
น้อยกว่า
งวา
หนึ่งชั่วโมง
เงเงเง
หนึ่ง
เน
ชั่วโมง
เงเง
น้อยกว่า
เงวา
หนึ่งร้อยนาที
ยิงอ นายี
สิบสอง
จิบต่อ
ชั่วโมง
เงโต
น้อยกว่า
เงวา
หนึ่งวัน
เงวา
สิบวัน
ดิบวา
มากกว่า
มาวา
หนึ่ง
เน
สัปดาห์
ดิมดา
หนึ่งเดือน
เนเรือ
น้อยกว่า
ตวา
สามสิบห้าวัน
ดาดิมอาวา
สองร้อยห้าสิบวัน
อา ตาออาดิบวา
น้อยกว่า
ตวา
หนึ่งปี
ดีดี
ยี่สิบสี่เดือน
ดีดิบดีเนื้อ
มากกว่า
บาวา
หนึ่งปี
เนดี
คำชี้แจง
งามยีแจ
ให้นักเรียน
อานาเอีย
เขียน
เดีย
ตอบคำถาม
ออกนาอา
ใน
นาย
การ
ดา
เปรียบเทียบ
เดียเดีย
เปรียบ
เดีย
เทียบ
เดีย
เวลา
เนนา
เวลา
เนนา
ครึ่งเดือน
เดือนเนื้อ
เป็น
เวน
กี่วัน
เดือนวัน สาม ดิบอาวัน
เวลา
เนนา
สี่สิบห้าวัน
ดิบอาวัน
เป็น
เดือน
กี่เดือน
เดือนเนื้อ
กับ
ดำ
กี่วัน
เดือนวัน ตาม เนื้อเนื้อ เนื้อ ดิบอา วา
เวลา
เนื้อนา
ครึ่ง
เรือ
ชั่วโมง
เมืองงู
เป็น
เดิน
กี่
ดี
นาที
นาอี ตอม ดาดิบ นาอี
เวลา
เนื้อนา
สิบเอ็ดวัน
ดิบเอ็ดวัน
เป็น
เดิน
กี่
ดี
สัปดาห์
ดิบลา
กับ
ดำ
กี่วัน
เดือนวัน ตอม เน
สัปดาห์
ดิบลา อีวัน
เวลา
เวลา
สองวัน
สองวัน
เป็น
เป็น
กี่
ที
ชั่วโมง
เมืองโน สาม สี่แปด
ชั่วโมง
เมืองโน
ดำรง
ดำโด
เล่นน้ำ
เนนา
หนึ่งชั่วโมง
เนเนเน
หนึ่ง
เน
ชั่วโม
เนโน
ง ครึ่ง
เอ
ดำรง
นำโน
เล่นน้ำ
นาน้ำอี
กี่ นาที
นาอี